สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกันไปในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ 4 เดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2567 นะคะ กับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆดังๆค่ะวันนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสคนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะ จากแม่มีนบุรีนะคะ พี่น้องคะงวดที่ผ่านมาเนี่ยนะคะตัวเลขมาครบบนมาครบล่างของคุณแม่มีนบุรีล่างนะคะ เขามาเป็นศูนย์เก่านะคะ พี่น้องคะแล้วก็บนเนี่ยหกสามนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเมื่อนี้นะคะหลังจากที่คุณแม่มีนบุรีแล้วปล่อยตัวเลขมาครบบนมาครบล่างไปแล้วนะคะเมื่อวานนี้นะคะเมื่อนี้คุณแม่มีนบุรีเล่ามาจับคู่ตัวเลขให้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อ แต่ว่าก่อนที่สิเขามาติดตามรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขจากคุณแม่มีนบุรีในคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรก ถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆ แบบนี้นะคะ พี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดัง ๆ จากทางรายการเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ และก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ อยากให้ทางรายการไปติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดนะคะ อยากให้ไปติดตามแนวทางของเซียนท่านใดก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกแอดใต้คลิปวิดีโอนี้พร้อมเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อทุกคอมเมนต์ของพ่อแม่พี่น้องนะคะแอดได้อ่านเบิดทุกคอมเมนต์นะคะพี่น้องคะเอาวันนี้นะคะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะเฮากลับมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทาง จากคุณแม่มีนบุรีในชุดนี้งวดมื้อวันที่ 16 กุมภาพันธ์พร้อม ๆ กันค่ะ แม่นิดคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีแล้วค่ะ เบิ่งแล้วรวย456 แล้วก็ FC
จ้า
ค่ะ
มื้อนี้ก็มาถามราคาแนวทางโอ้ย
ค่ะ
FC คอมเมนต์บักหลายหนึงนี่แม่นิดเห็นบ่ใน
บอก
ในคอมเมนต์โอ้เพิ่นถามหา
เออฮะ บอกคอมเมนต์หยังแหละ
เพิ่นก็คอมเมนต์ว่า
คอมเมนต์ไทยหรือลาว
อ่า ทั้งไทยทั้งลาวเลย
อืมมีทั้งไทยมีทั้งลาวเสียวไทยเด้อลาว
แม่น อันนั้นเป๊ะทุกอัน เป๊ะทั้งลาวทั้งไทย
เอาไทยเนาะ
ค่ะ
เอาไทยแม่จับคู่เนาะ
เอาไทยเอาเอาไทยก่อนนะคะ
เอาไทย เอาไทยอ่ะ เอาไทย
จ้าจ้าได้ค่ะ
อ่า เอาไทย เอาแม่ ตอนนั้นแม่ให้อันครบไปแล้วเนาะ
มา
ครบไปแล้วเนาะ
ครบครบทั้งบนทั้งล่างครบได้แล้วค่ะ
ครบไปแล้ว จากครบทั้งบนทั้งล่างแล้วเวลานี้แม่สิจับคู่ได้ป่ะนี่
อ๋อ มาจับคู่ของสูตรครบแม่นบ่คะแม่นิดคะ
จ้าจับคู่ของสุดครบป่ะนี่
อ๋อ โอเคค่ะ จ้ะ
จ้าจ้าเอา
ค่ะ
นั่นแม่ให้บนวิ่งสามกับสองเนาะ
จ้า
อันแม่น่ะเน้นให้ที่สาม
ค่ะ
แต่แต่ระวังเพิ่นกอดคอกันมาสามสอง
อืม จ้ะ
เออเอาแม่สิให้สองตัวจับให้
จ้ะ
สามสอง
สามสองค่ะ
สามสี่
สามสี่ค่ะ
สามห้า
สามห้าค่ะ
สามเก้า
สามเก้าค่ะ
ห้าสอง
ห้าสองค่ะ
อ้าวมีแค่นี้แหละคันเพิ่นมักที่เพิ่นไอ้นี่เพิ่นก็ไปจับเออกของเพิ่นโลดที่มาครบอ่ะ แต่แม่จับได้ของแม่ได้แค่นี้
ค่ะ จ้า
ค่ะค่ะ เอาสามโตวบัดทีนี้
จ้า
สามโตวนี้ลักร้อยแม่ มีสองมีแปดมีเก้า
หลักร้อยมีสองมีแปดมีเก้าค่ะ
สองมีแปดมีเก้าเน้นไปที่สองเด้อหลักร้อย
ค่ะแม่นิดเราก็อัน
ค่ะ ค่ะ
หลักร้อยตัวเดียวนี้มื้อนี้ได้ตัวใดคะ
จ้า หลักร้อยตัวเดียวนี่ได้สอง
อืม ค่ะ
อ่ามันก็เลยมาชนมาชนก็ได้สองคือกัน
ซ้อนกันกับอีกสูตรหนึ่งแม่นบ่คะ
อืม ชนที่สองจ้ะชนกับอีกส่วนหนึ่ง
อ๋อจ้ะ
ได้สองคือกัน
จ้ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต่อค่ะบัดจ้ะ
ทีนี้ จับจับหลักร้อย
ค่ะ
สองสามห้า
สองสามห้าค่ะ
สองสามห้าสองห้าสอง
สองห้าสองค่ะ
เก้าห้าสอง
เก้าห้าสองค่ะ
เก้าสามห้า
เก้าสามห้าค่ะ
อ่าแล้วค่ะแม่เน้น เน้นสองตัวนี้แม่สิเน้นไปที่สามห้า
ค่ะ
แล้วก็สองห้า
สองห้า สองห้า
ค่ะ สามห้าจ้า
จ้า
ห้าสองไหมห้าสอง
ว่าอยู่นี่ก็เป็น
ก็ได้ที่สองแหละ
เออมันก็ได้คือกันเนาะ
สองห้าห้าสองนั่นจ้ามันมันมันงวดนี้ย่านมันกลับไปกลับมาอยู่เพราะว่ามันอยู่ได้ทั้งหลักสิบหลักหน่วยสองน่ะ
จ้ะ อ๋อค่ะ
ก็เลยหาสองสองห้าก็ได้
เอาหาสองสองหาเนาะค่ะเนาะ
แล้วแต่ผู้มักจ้าจ้า
จ้า
นั่นแหละเพราะว่ามันไปมาได้เลยเนี่ย
อืม ค่ะ
ค่ะ แม่เน้นให้แล้วได้นี่เนาะสามตัวบัดนี้เน้นสามตัว
แม่แม่นค่ะ จ้ะ
เน้นสามตัวสองสามห้า
สองสามห้าค่ะ
สามห้าสองห้าสอง
สองห้าสองค่ะ
น่ะแม่เน้นให้สองคู่
จ้า
จ้ะถ้าเพิ่นมักตัวใดแต่เพิ่นไปจับเอาโลดเนี่ย
ค่ะ
เออแต่ค่ะ ครับ นี่เอาล่างบัดนี้
ค่ะ
จ้าล่างนี่แม่ก็ให้วิ่งก็ให้ครบไปแล้วเนาะ
ให้แล้วค่ะ
ให้วิ่งไปแล้วให้วิ่งหกกับสี่คันเพิ่นจับกันมาก็ได้ได้หกกับสี่ก็ได้หกกับสี่จับกันมาได้จ้าแต่ว่าแม่เน้นให้ที่หกแต่แม่เน้นให้ที่หกก็หกเข้าไปจับ
ค่ะ โอ้มีสิทธิ์มาได้เนาะ จ้า ค่ะ จ้า
ก็ได้หกศูนย์
หกศูนย์ค่ะหกหนึ่งค่ะ
หกหนึ่ง จ้ะหกหนึ่ง
ค่ะ
หกสอง
ค่ะ
หกสาม
ค่ะ
หกสี่
ค่ะ
หกหก
ค่ะ
ค่ะ แม่เน้นให้ตัวเดียวคือหกสี่แม่ว่าคนจับคู่กันแน่แล้วงอนนี่
โอ้ ค่ะ
จ้านี่แหละถ้าเพิ่นมักตัวใดก็เพิ่นจับเอาโลดอ่า
จ้า
อันนี้แม่จ้า
อันนี้ไม่ได้จำให้เนาะ
ค่ะแม่นี่จับให้แค่นี้
จ้า
ค่ะจังใดก็โค้งสุดท้ายเดี๋ยวถ้ามีโค้งสุดท้ายเดี๋ยวแม่สิโทรไปบอกอีกเทื่อนึง
ได้ค่ะ
ค่ะแม่เฮ็ดเบิ่งคักๆก่อนเน้นให้มันเหลือหน่อยๆลง
จ้า
ค่ะค่ะ
อืม ค่ะ อันนี้สำหรับอ่าไทยมื้อนี้นะคะ
อ่า ใช่ ไปค่ะ
จ้ามื้อนี้
ค่ะค่ะ
เอาไทยมีส่ำนี้เนาะมื้อนี้เนาะ
มีหยัง สงสัยอีกบ่
ฮะ
จ้ะมีเท่านี้จ้ะมีหยังสงสัยอีกบ่
บ่มีสงสัยเลยค่ะ
มีหยัง
FC นั่งท่าหน้าโทรศัพท์แล้วติปานนี้ท่า
เออแม่นสงสัยให้แล้วล่ะ สงสัยให้แล้วล่ะ
โอ้ย ขอโทษหลายๆเด้อค่ะ FC เด้อ
เออ แม่นอยากได้เพิ่นแม่นอยากได้ก็ได้เนาะเพิ่นน่ะ
โอ้ย
อยากได้ไว้แม่ <laughs> แม่ก็บ่ทันได้แล้วแม่ว่า
อืมแม่นอยู่ดอกค่ะ
อืม จ้ะ
เนาะ
ค่ะจ้า
จ้ะ เอามื้อนี้สำหรับรัฐบาลไทยของแม่นิดมีส่ำนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะขอให้ FC เฮงๆรวยๆเบิ่งแล้วรวยพร้อม
ค่ะ
ทุกๆคนให้รวยเฮงๆปังๆ
จ้า
ค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะแม่นิดค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะแนวทางตัวเลขจากแม่มีนบุรีนะคะ รัฐบาลไทยด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องคะอ่าหลังจากมื้อวานนี้นะคะ คุณแม่มีนบุรีเล่าไห้มาครบบนมาครบลางเรียบร้อยนะคะมื้อนี้คุณแม่เราก็เลยมาจับคู่ให้หัวที่ผ่านมานี่มาครบเขาทั้งบนทั้งล่างเด้อพี่น้องเด้อเอาหัวนี้นะคะ คุณแม่แล้วก็มาจับคู่ให้พร้อมนะคะ พี่น้องคะชุดบนนะคะลักร้อยค่ะลักร้อยมีสองแปดเก้าเน้นลักร้อยสองนะคะ พี่น้องคะบนวิ่งสามกับสองนะคะ บนวิ่งสามกับสองเน้นสามนะคะ พี่น้องคะสำหรับเลขวิ่งเนาะพี่น้องเนาะมานี่จับคู่เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อจับคู่นะคะสองสามห้าสองห้าสองเก้าห้าสองเก้าสามห้าสามสองสามสี่สามห้าสามเก้าห้าสองกับสองห้านะคะสามตัวนี่คุณแม่แล้วเน้นให้สองสามห้าแล้วก็สองห้าสองส่วนเลขสองตัวบนค่ะ เน้นสามห้ากับห้าสองพี่น้องอย่าลืมเด้อเลขของคุณแม่มีนบุรีนะคะงวดที่ออกเก้าเจ็ดเก้าของเราเขาตรงๆเลยนะคะเก้าเจ็ดเก้าเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมานี่สำหรับชุดล่างนะคะ ชุดล่างนะคะ พี่น้องคะล่างวิ่ง 6 กับ 4 เน้น 6 นะคะ ล่างวิ่ง 6 กับ 4 เน้น 6 ตัวเลขมี 6 0 6 1 6 2 6 3 6 4 6 6 เน้นล่างค่ะ 6 4เด้อพี่น้องเด้อเน้นล่าง 6 4 นะคะ พี่น้องคะเอาจังไดก็อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดทุกทุกตัวค่ะนำมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนเป็นแนวทาง หยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนโชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮงๆปังๆค่ะ ขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปน้ำกันสุขุสุคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะ จากแม่มีนบุรีค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรก ถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆ แบบนี้นะคะ พี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิป ทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดัง ๆ จากทางรายการเนาะค่ะเนาะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ